สนับสนุนโดย Mitsubishi Mirage Be More ให้คุณได้มากกว่า
อ่าเดี๋ยวเราจะตามไปดูเรื่องราวในรัก เจ็ด ปีดี เจ็ด หนกันนะครับ
เชื่อมต่อ iPhone ได้เลยเหรอพี่ท็อป
เดี๋ยวดูดิ
อาร์ตี้เรามาบิ้วกันหน่อย นี่เลยเพลงประกอบภาพยนตร์รัก เจ็ด ปีดี เจ็ด หน
อ๋ออยากรักไม่ต้องกลัวคำว่าเสียใจของพี่ดายโดฟินอะนะ
อ่าใช่
อยากรักต้องไม่กลัวคำว่าเสียใจ ปวดใจก็แค่กันตอนความรักและอย่างน้อยชีวิตหนึ่งก็ได้เคยรู้จัก ยิ่งเจ็บยิ่งทำให้เราเข้าใจ จะเดินทางไกลก็ต้องเหนื่อยล้ายิ่งเจอปัญหาเธอจะยิ่งเข้าใจ วันนี้มันไม่ใช่ก็คงต้องมีสักวันแล้วเอาความช้ำเป็นบทเรียนเพื่อเริ่มใหม่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเธอได้เจ็บสักทีก็ดี
เอาละฮะตอนนี้เราอยู่ที่สยามโอเชียนเวิลด์ครับผม
โอเชียนเวิลด์
ใช่พี่ท็อปเคยมาไหมพี่
เคยไป แต่สวนสยาม
ไม่ใช่ดิเอาที่นี่อะดิเอาที่นี่
ไม่เคยมา
ไม่เคยมา
เออแต่ว่า
เนี่ย ผมมามาแล้ว
ที่เนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ สัตว์ใต้ทะเลที่
ครับ
ใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงล่าง
มีแต่เฉียงใต้พี่เฉียงล่างไม่มี
อ๋อ
อย่าไปเล่นนะอายเขาครับ
ก็เปิดมาแล้วเป็นปีที่เจ็ดแล้วเนี่ย
เจ็ดปี
เออ
แต่มันทำให้ผมอยากรู้ว่าการที่ทำอาชีพดูแลสัตว์ใต้ทะเลเนี่ยเป็นยังไง
เหมือนพี่ซันนี่ป่ะ
ใช่ฟ้าแฝดของผม
เล่นภาพยนตร์เรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไรอ่ะ
รักเจ็ดปีดีเจ็ดหน
ก็ดีเหมือนกันผมก็อยากจะรู้ว่าเอออาชีพของพี่เขาอ่ะจะเป็นยังไงเผื่อผมอายุ ยี่สิบแปด ขึ้นมาผมจะต้องมาศึกษางานเอาไว้เพราะสักวันหนึ่งผมจะต้องเป็นเหมือนพี่ซันนี่ได้เพราะคล้ายๆคล้ายๆคล้ายก็หน้าตาคล้ายๆกันนะ
คล้ายๆทุกคนอ่ะ
ไปเลยดีกว่าป่ะ
ไปดิ
ไปเลยอยู่กับช่วงอะไร
ก็ไปบุกตู้เลยดีกว่าในช่วง
ไป
Into the Movie ฮะ รอดิเฮ้ย เฮ้ย
เอาละครับเราก็ได้มาอยู่กับพี่ที่ทำอาชีพเป็นคล้ายๆพี่ซันนี่ในหนังแล้ว
โอ้ยละไม้หน้าตาละไม้คล้ายกันนะ
ใช่
ขอบคุณแฝด
กันฝาแฝดนะ
ไม่ผมอ่ะผมอ่ะกับพี่ซันนี่
อย่าไปสนใจเลยครับแต่ว่าพี่พี่สวัสดีครับชื่ออะไร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่อพี่บาสพี่
ครับผมสวัสดีครับ
พี่บาส
ซีกัน
คบกันมาตั้งนาน
อ๋อ
เกือบครึ่งชั่วโมงละ
ใช่ถูกต้อง
โอเคฮะเพราะว่าก็พี่มาเริ่มทำอาชีพนี้ได้ยังไงครับพี่
เรียนจบปุ๊บก็เข้ามาทำเลยนะครับได้รับการชักชวนจากรุ่นพี่
จบพี่บาสจบที่ไหนมาครับ
จบจากคณะประมงครับภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเล
อ๋อสาขานี้โดยเฉพาะ
ใช่ครับผม
แล้วจบจบมานี่ขอโทษนะพี่นานหรือยัง
เอ่อสี่ปีแล้วครับสำหรับที่
สี่ปี
สี่ปี
นี่ก็ จบเรียนจบปุ๊บก็ได้เข้ามาทำ
คณะที่พี่เรียนนะครับอะไรนะครับวิทยาศาสตร์
วิชาการกับการประมง
ประมง
วิทยาศาสตร์ทางทะเล
ทำ
ทาง
ทางทะเล
ทางทะเล
อ่าทางทะเลครับ
อ่าเล่นเรียนเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างครับ
วิทยาศาสตร์ทางทะเลเป็นหนึ่งในคณะประมงนะครับก็จะเรียนวิชาทั่วไปเกี่ยวกับคณะประมงก็คือการ
อ่าครับ
การทำประมงนะครับ การเพาะเลี้ยงการอนุบาลสัตว์น้ำซึ่งเป็นพื้นฐานหลักครับผมพอเข้ามาในภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลเนี่ยก็จะเน้นไปทางด้านทะเลโดยตรงก็จะมีทั้งระบบนิเวศ
อ๋ออนุบาลสัตว์น้ำ ครับ
นะครับ พฤติกรรมของสัตว์แต่ละชนิดนะครับการจำแนกกุ้งหอยปูปลา
อ๋อคือจะแบ่งกันออกไป
สเปซอ่าใช่ครับ หลายๆอย่างที่อยู่ในทะเลก็จะครอบคลุมทั้งหมด
เข้ามาเรียน แล้ว จบไปเคยสงสัยไหมว่าต้อง จะต้องทำอะไรต่อชีวิตเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ย
ถ้าครั้งแรกถ้าครั้งแรกที่เข้าไปเรียนเนี่ย
ครับ
ไม่ได้คิดครับว่าจะทำอะไรต่อ
ว่าจะทำอะไรต่อ
ไม่ได้คิดว่าทำอะไรต่อเพียง
คือที่ที่เราเรียนก็คือเราชอบ
ใช่ครับเรียนด้วยความชอบ
อ๋อ
ชอบล้วนๆเลย
พี่บาสเองเนี่ยเข้ามาแล้วแบบ พี่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำงานอะไรบ้างครับทำอะไรบ้าง
เข้ามาเริ่มในงานที่นี่นะครับก็เริ่มในตำแหน่งเจ้าที่ดูแลสัตว์น้ำ
ครับ
นะครับผม
เจ้าหน้าที่ดูแลสัตว์น้ำ
อ่าก็จะเริ่มตั้งแต่การเตรียมอาหารการทำความสะอาดการสังเกตพฤติกรรม
อืม
นะครับหลังจากนั้นก็จะเริ่มพัฒนาไปเป็นการโชว์
ครับ
การเข้าโชว์ตามตู้ต่างๆนะครับจะเป็น เริ่มโชว์พูดคุยกับนักดำน้ำนะครับกับตู้ด้านหลังนะครับแล้วก็จะ
อืม
อืม
พัฒนาไปเป็นการโชว์ให้อาหารฉลามนะครับจะพัฒนาไปเรื่อยๆ
โอ้แม่อาฉลามด้วย
ใช่ครับ
อุ้ยดุไหมพี่ฉลามอ่ะ
ฉลามที่นี่ไม่ดุนะครับไม่ดุเหมือนกับที่เราคุ้นหูคุ้นตากัน
ครับ คือที่นี่เชื่องหรือยังไงครับ
นะครับ ก็ไม่ได้เชื่องครับผมแต่ว่าเป็นสายพันธุ์ที่ไม่ดุ
อ๋อเป็นสายพันธุ์ที่ไม่ดุ
ที่ไม่เห็นแบบว่าที่เราเห็นในทีวีที่เห็นคนกระโดดกัดก็จะไม่ใช่สายพันธุ์แบบนั้นนะครับ
อ๋ออันนั้นคืออันนั้นคือของแบบธรรมชาติดุร้ายอะไรเงี้ย
ใช่ครับผม
แล้วพี่บาสเรียนมีมีวิธีการเรียนรู้ดูแลสัตว์น้ำยังไงครับ
วิธีการเรียนรู้ดูแลสัตว์น้ำเนี่ยก่อนที่จะเข้ามาทำงานที่เนี่ยคือก็เลี้ยงปลาเลี้ยงปลามาอยู่แล้วเลี้ยงปลาอยู่แล้วแล้วก็ไปเรียนมาก็จะได้
ก็เรียนมาแล้ว
อะไรมา
การดูแลพื้นฐานมา
อ๋อ
แต่ส่วนเรื่องรายละเอียดของปลาแต่ละชนิดจะเลี้ยงยังไงจะอะไรอันนี้เป็นเป็นมันต่างกันใช่ครับก็ต้องอาศัย
อ๋อมันมันต่างกันใช่ไหมแต่ละตัว อ่า
อืม
ประสบการณ์ จากการเลี้ยงเองแล้วก็
สิ่งที่เราเรียนมา
สังเกตพฤติกรรมจาก
อืมจ้ะ
ในธรรมชาติว่าเขาอยู่ยังไงอะไรจะยังไงจะต้องดูแลแบบไหนอะไรประมาณนี้ครับ
อืม พี่หลงใหลในสัตว์ทะเลอย่างงี้พี่ไม่กินปลาเลยป่ะครับ
กินครับ
กินกิน
ก็กินอยู่ดี
กินครับกินกินอยู่ดีครับ
กินกิน
หลงใหลแบบเฮ้ยอร่อย
กินกิน
พอพอเลี้ยง
ใช่ครับอย่างพวกแซลมอนก็อร่อย
อ๋อแซลมอนของโปรดผมเลย
อันนั้นก็หลงไหลหลงไหลในรสชาติครับ
ทำไมรสชาติ
<laughs> โอเค
เออ
แล้วที่พี่บอกว่าพี่หลงใหลในปลาทะเลเนี่ย ในในในสยามโอเชียนเวิลด์เนี่ยพี่ชอบตัวไหนมากที่สุดครับแบบ
ครับผม
พี่
หลงไหลปลาชนิดไหนอ่ะ
อ่า ตั้งชื่อมาเลยป่ะพี่
ก็ ที่หลงไหลที่หลงไหลจริงๆเลยก็คือปลากระเบนนก
ปลากระเบนนก
ปลากระเบนนกเป็นยังไงครับปลากระเบนนก
ใช่ปลากระเบนนก ปลากระเบนนกเนี่ยเอ่อเป็นกระเบนพันธุ์หนึ่งครับแล้วก็มีวิธีการว่ายน้ำเนี่ยเหมือนนกบินเลย
เหมือน
ฟิวฟิวอ่าจะใช้กระพือปีก
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อเคยเห็นเคยเห็นที่มันจะแบบฟุบๆแล้วก็จะมีหางยาวๆ
อ่าใช่ครับ อ่าใช่แล้ว
ที่สตีฟโดนแทงตาย
อันนั้นไม่ใช่ครับอันนั้นเป็นปลากระเบนหลังดำ อันนั้นตัวเขาจะกลมๆแต่กระเบนนกเนี่ยปีกจะเป็นสามเหลี่ยม
อ๋อ อ๋อครับข้อมูลผิดพลาดนะ
อ่า เดี๋ยวลงไปดูลงไปดูได้ครับ
ผิดผิด
อ๋อไปดูได้
ข้างล่างในอุโมงค์
อ๋อ
อ๋อแล้วตอนที่เขาบอกว่ามีมีให้อาหารฉลามด้วย
ครับผม
พี่บาสเคยให้ไหมครับ
ให้ครับก็
เป็นยังไงพี่น่ากลัวไหมอะ
น่ากลัวไหมไม่น่ากลัวครับ
ไม่น่ากลัวเลย
ไม่น่ากลัวแต่ว่าครั้งแรกที่ที่ลงเนี่ยตื่นเต้น
อ๋อ
ต้องยอมรับจริงว่าตื่นเต้นเพราะว่าเป็นธรรมดานะครับเกิดมาฉลามสักตัว
เป็นธรรมดา เออ ใช่
จริงๆเป็นๆก็ไม่เคยเห็น
ตัวใหญ่ไหมครับ
ก็ใน ที่สำหรับที่นี่ใหญ่สุดก็ประมาณสองเมตรสองเมตรกว่าๆใช่ครับสองเมตรกว่า
สอง โอ้โห สองเมตร เท่าพี่ท็อปเลยไหม
ไม่
ไม่เท่า
ไม่ตอนนี้ตัวเล็กเลยตอนนี้ตัวเล็กเลย
อ๋อเลยตัวเล็กเลย
เอาละครับก็เมื่อกี้เห็นพี่บาสไปบีบงานอะไรอย่างเงี้ย
ๆครับผม
ก็คือเป็นงานของสำหรับหนึ่งวันวันนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเป็นงานสำหรับหนึ่งวัน
งั้นเดี๋ยวผมพวกผมขอแบบไปติดตามหน่อยว่าพี่ทำอะไรยังไงที่ไหนบ้างได้ไหมฮะ
เออตาม ตามพี่บาสนะ ว่าพี่บาสทำยังไง
ได้เลยครับ
ใช่ฮะ
ผมอยากรู้ดิ
อยากรู้
อุ้ยชอบชอบชอบอยากรู้เรื่องชาวบ้านใช่ไหมล่ะมือเหมือนกันแหละไปดิอยากรู้
ตื่นเต้น นี่ไม่ใช่ด่าใช่ไหมไม่อ๋อ
ไม่ไม่เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยเออไป
อ๋อโอเคโอเคเราอ่าตาม
มาครับ
ใช่ไหม
ขอตามพี่บาสเลยดีกว่า
ไปครับ
ครับผมไปเลยครับ
โอเคครับเชิญครับพี่
ปลาตัวใหญ่มาก ครับผมตอนนี้ตู้แรกที่พี่บาสพามาคือ นกเพนกวิน
ครับผม ใช่ครับ
ใช่ไหมครับเป็นเวรที่จะต้องมาดูแลหรือว่าไงครับ
ใช่ครับ ใช่ครับก็วันนี้นะครับจะมีตารางการทำงานก็คือมาทำความสะอาดตู้นี้นะครับผม
ครับ
อ่า
มาทำความขัดหินนะครับขัดตะไคร่ที่หินออกครับ
ขัดหิน
นี่นี่คือพี่กำลังทำอะไรครับ
เดี๋ยวจะเริ่มทำการเตรียมอาหาร นะครับ
ปลามาละลายอย่างเงี้ย
อ่าทำการเตรียมอาหารให้กับแต่ละตู้ว่าตู้ไหน
นี่ไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ
อ่าแต่ละตู้ไม่เหมือนกันครับ
ปลาเล็กปลาใหญ่อะไรกินอะไรใช่ไหมครับ
ตู้ปริมาณไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็แต่ละตู้เนี่ยขนาดของปลาที่หั่นก็ไม่เท่ากัน
นี่คืออาหารฉลาม
ใช่ครับอันนี้เป็นอาหารที่เราให้สำหรับฉลามนะครับเป็นปลาทูน่าเอ่ออาหารอาหารที่เราใช้ทั้งหมดเป็นเอ่ออาหารแช่แข็ง
แช่แข็ง
นะครับเพื่อรักษาคุณภาพ
อ๋อ
ของอาหารไว้นะครับก่อนใช้เราก็จะแบ่งมาละลาย นะครับเราก็จะให้เป็นแบบนี้ตัดครึ่ง
เราไม่ได้ปล่อยให้เขากินเป็นตัว
นะครับ อ๋อไม่ครับเพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยเราให้เขาสองรอบ แล้วเรามีการโชว์เขาทุกวันนะครับเพราะเราจะให้ทั้งตัวเนี่ยปริมาณอาหารมันจะเกิน
อ๋อ
นี่ที่เขาทำซูชิ อันนี้ใช่ไหม
นะครับอันนี้เป็นพ่อครัวนะครับ
เป็นพ่อครัว
ส่งมาจากญี่ปุ่นโดยตรง
อ๋อ
นะครับสังเกตจากหน้าครับ
อะไรก็สมัยกันตะวันจังบัตเตร
หน้าญี่ปุ่นมากเลย
อันนี้ก็ไอไอก็เดียวก็ได้อีตาอีตาย
พวกพี่ลองพูดญี่ปุ่นกับพี่เขาดู ไอ้นั่นไม่ใช่
เอาไม่ใช่ไม่ใช่
นั่นมังปู มาจากญี่ปุ่นแต่บ้านเนี่ยอยู่เนี่ยคลองเตยใกล้ๆเนี่ยผมเห็นว่าแวบอยู่แถวนั้น
โอเคครับนี่คืออะไรพี่พี่บาส
อ่าครับผมบ่อข้างหน้านี้ครับเป็นบ่อที่เราใช้สำหรับ พักฉลามนะครับ
พักฉลาม
พักฉลามแล้วก็ปลาที่มีขนาดใหญ่ที่เราจะปล่อยลงในตู้ฉลามเพื่อ ลดความตื่นตกใจของเขาเวลาที่เขาเจอกับคนใต้น้ำ
อ๋อ แล้วอย่างนี้ที่นี่พวกพี่บาสนี่เพาะพันธุ์อะไรเองได้บ้างครับ
ที่นี่นะครับที่เพาะพันธุ์ได้นะครับ
ครับ
หลักเลยก็คือเป็นเจ้า ฉลามกบ
ฉลามกบ
แล้วก็มีโครงการเพาะพันธุ์ร่วมนะครับกับศูนย์ วิจัยประมงชายฝั่ง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเป็นการเพาะพันธุ์หอยมือเสือ
ครับ
นะครับเพาะพันธุ์หอยมือเสือเพื่อไปปล่อยในทะเล
อ๋อ งั้นอยากให้พี่บาสพาไปดูอะไรนะที่เพาะพันธุ์อะไรนะพี่
ลูกหอยมือเสือนะครับ
หอย ลูกหอยมือเสือ
ได้ครับ
ลูกหอยมือเสือทำไมถึงเรียกลูกหอยมือเสือพี่
อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมถึงเรียกหอยมือเสือ
ได้ครับ
โอเคครับ
ไปครับ
ไปเลยครับผมตามมา
ไป เลยฮะ
นี่อะไรนะฮะ
นี่ก็เป็น
หอยมือเสือ
อ่า
ใช่ครับ
เป็นยังไงครับ
ตู้นี้นะครับเป็นตู้ที่ใช้ในการจัดแสดงนะครับลูกพันธุ์ลูกหอยมือเสือที่ได้จากการเพาะพันธุ์จากศูนย์ประมงชายฝั่งจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับเราก็จะเอาลูกเขามาจัดแสดงไว้นะครับ
ครับ
ลักษณะของเขาที่ถามว่าทำไมถึงเรียกหอยมือเสือนะครับ
อ่าใช่ครับพี่
ใช่ครับ
อ่าสังเกตดูจาก เปลือกนะครับเปลือกของเขาจะเป็นลักษณะงุ้ม
ครับ
นะครับเป็นลักษณะงุ้มแล้วก็เป็นลอน
เหมือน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 มือ่เสือ
อาเป็นลอนเลยเรียกว่าหอยมือเสืออ่าเป็นลักษณะแบบนี้
เหรอพี่
ครับแล้ว แล้วตัวนี้คือแบบใหญ่สุดเนี่ยประมาณเท่าไหร่ฮะ
เอ่อสำหรับสายพันธุ์นี้ใช่ไหมครับสำหรับสายพันธุ์นี้ที่ใหญ่สุดก็
ใช่ครับ
ประมาณหนึ่ง หนึ่งฟุต
ใช่นี่ไหมครับพี่บาส
ถึงหนึ่งฟุตครึ่ง ใช่ครับนี่คือพันธุ์เดียวกัน
อ๋อนี่คือจากนี่มาก็จะมานี่เลย
แต่ว่า ใช่ครับผมรอระยะเวลาผ่านไปตัวเขาจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นอ่าแต่ฝั่งนี้
อ๋อ อ๋อนี่อันนี้ก็เหมือนกันนะนี่
นอกจาก หอยมือเสือแล้วแบบมี เพาะพันธุ์อะไรจัดแสดงอะไรอีกไหมฮะ
อ่าที่จัดที่จัดแสดง
ของเป็นของโครงการเนี่ยฮะ
อ่าถ้าเป็นของการโครงการของสยามโอเชียนเวิลด์เลยนะครับก็จะมีไข่ฉลาม นะครับที่เรามีจัดแสดงด้วยอ่านะครับ
ไข่ฉลาม อ๋อ
เอาไปดูไข่ฉลามนะครับ
ไข่ฉลามครับนี่ใช่ไหมครับ ไข่ฉลามเพิ่งคลอดแล้วตัวเล็กนิดเดียวเลย
อ่า ใช่ครับอันนี้เป็นไข่ของฉลามกบนะครับหรือว่าฉลามปล้องอ้อย
อ๋อ
ที่เราเห็นอยู่นี้เป็นฝักไข่ของเขานะครับ
แล้วอย่างนี้เกิดในธรรมชาติเราไม่ได้เอาของเขามาเพาะดูเขาก็จะ มีพิธีของเขาแล้วลูกเขาออกมาก็จะโตแบบนี้ก็จะป้วนเปี้ยนอยู่ในทะเลอย่างเงี้ยพี่
อ่าใช่ครับในธรรมชาติเนี่ยเขาไข่เขาจะไม่ห้อยแบบนี้นะครับเราจะเห็นว่ามีเยื่อสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับแม่เขาจะเอาไข่ไปแปะไว้กับหิน
ครับ อ๋อ
ในธรรมชาตินะครับเพราะว่าเส้นใยเนี่ยจะมีความเหนียวมาก นะครับจะเอาไข่ไปพันไว้กับหินแล้วแม่เขาก็จะไป
อ๋อ
ก็ทิ้งทิ้งไปเลยเหรอ
แล้ว ใช่ครับแม่เขาจะทิ้งลูกเขาไปเลยแล้วก็ปล่อยให้ลูกไข่เขาเอ่อตัวโตในไข่ในฝักไข่นี้
ก็
แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะออกมาก็จะกลายเป็นตัวที่เราเห็นแบบนี้
แล้วก็ แล้วก็ดูแลตัวเองไป
ดุกดิกดุกดิกแล้วก็ดูแลตัวเอง
จะรอดหรือเปล่าก็แล้วแต่
หากินเอง ใช่ครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้เราเลี้ยงดูนานไหมครับกว่าเราจะปล่อยลงสู่ทะเลครับ
ก็เอ่อจะเลี้ยงเขาไปเรื่อยๆครับหนึ่งปีสองปีนะครับเลี้ยงให้
ปีก็จะตัวเท่านี้
ให้ไซส์เขาประมาณสักหนึ่งฟุต
ฝึก
นะครับประมาณหนึ่งฟุตหนึ่งฟุตครึ่งนะครับประมาณนั้นหลังจากนั้นก็ฝึก
ฝึกด้วย
ฝึก เอ่อต้องฝึกให้เขา รับ อาหาร นะครับเพราะว่าเราเลี้ยงเราจะให้แต่ชิ้นอาหารเป็นชิ้นอาหารตายนะครับถ้าเราเอาเขาไปปล่อยเลยเนี่ย
ก็หาเองไม่ได้
โอกาสที่เขาจะหาอาหารกินเองไม่ได้เนี่ยมันมีสูงเราก็ต้องฝึกให้เขากินอาหารที่ธรรมชาติก่อน
อืม
อ่าแล้วก็ก่อนที่จะเอาเขาเอาเขาไปปล่อยในจุดที่มีฉลามชนิดนี้เคยอาศัยอยู่แล้วมีจำนวนลดลงครับ
อ๋อ แล้วณตอนนี้ในประเทศไทยมีฉลามฉลาม ตอนเนี้ยอะไรนะครับ
ฉลามป้องอ้อย
ฉลามปองอ้อยเยอะไหมครับ
เอ่อฉลามป้องอ้อยเนี่ยเป็นฉลามที่ พบได้ทั่วไปนะครับ ของในประเทศไทยนะครับแต่ว่า
อ๋อแต่ว่า
หลังๆเนี่ยเริ่มมีจำนวนที่จะลดลงเพราะว่าเริ่มจะมีการบริโภคฉลามป้องอ้อยขึ้นมาแล้ว
อ้าวลาบ
อ่าใช่ครับผมเอ่อถ้า
รับบริโภคด้วยเนี่ย
ใครเคยลองสังเกตเดินตามตลาดสดใหญ่ๆนะครับ หรือว่าตลาดที่อยู่แบบว่าต่างจังหวัดชายทะเลอย่างเงี้ยครับจะเห็นว่ามีการจำหน่ายฉลามกบนะครับเพราะว่าเขาเป็นที่อยู่ชายฝั่ง
ครับ อร่อยนะ
ไม่ไม่ทราบนะผมไม่เคยทานเหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่เคยลอง
ลองลองนะลองนะ
ไม่ไม่เคยทานเหมือนกัน
ผมผมเห็นแล้วผมก็สงสารนะไม่กล้าที่จะลองทานนี่เป็นไงล่ะ
เออก็เขาก็เลยต้องมาเพาะกันตอนนี้
ใช่ครับผมก็เลยมีการเพาะพันธุ์เพื่อขยายพันธุ์แล้วก็ปล่อยให้จำนวนมาคืนสู่ธรรมชาติ
เยี่ย
อ่าให้ระบบนิเวศมันสมดุลสมดุลเหมือนเดิม
สุดยอด นอกจากนี้แล้วเดี๋ยวพี่ป้าจะไปทำอะไรต่อหน้าที่ที่พี่ป้าต้องทำ
หลังจากนี้นะครับแล้วเดี๋ยวก็จะมีการทำความสะอาดอุโมงค์ ใต้น้ำอ่าอุโมงค์ด้านล่าง
อุโมงค์ ทำความสะอาดอุโมงค์
ใช่ครับทำความสะอาดอุโมงค์แล้วก็ทำการดูดตะกอน
อ๋อ
ตู้ใหญ่นี้
นี่พี่เขากำลังจะเดินลงไปข้างล่างเอ้ยไม่ใช่เดิน กระโดดน้ำลงไป
เอา ลงไปทำอะไรพี่
ก็เราก็จะลงไปอ่าทำความสะอาดนะครับ
ทำความสะอาดบ่อไปคนเดียวครับ
ก็เดี๋ยวมีอีกคนหนึ่งครับอีกคนเตรียมตัวอยู่
ไปทำความสะอาดบ่อแล้วให้อาหารปลาเลยไหมพี่ยังใช่ไหมครับ
อ่ายังครับเป็นรอบอ่าบ่ายโมงกับบ่ายสี่โมงครับ
อ๋อพี่บ้านไม่ลงเหรอพี่
เอ่อเดี๋ยวนี้ผมจะรับหน้าที่ โอเชียนวอล์คเกอร์
แปลว่า
ชื่อว่าคือโปรแกรมพิเศษที่เราพาลงไปเดินน้ำลงไปเดินในน้ำ
ลงไปเดินในน้ำ
นะครับลงไปเดินในน้ำไปดูฉลาม
มีแบบเดินเหนือน้ำไหมพี่
เดินเหนือน้ำไม่มี
ไม่มีโอเค
ครับ
ลงเลยดีกว่าพี่พี่ลงนะครับ
โอเคครับ
สนับสนุนโดย Mitsubishi Mirage Be More ให้คุณได้มากกว่า